พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอขยับ
สวัสดีครับ ผมโคชเป้งนะฮะสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้เรามาแนะนำท่าออกกำลังกายที่เขาเรียกว่าถูกละเลย คือเป็นมุมที่ไม่ค่อยได้ทำการเคลื่อนไหวแล้วก็บริหารกันนะครับเบื้องต้นคือเวลาเราออกกำลังกายโดยเฉพาะคนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นระนาบหน้าหลัง ก็การวิ่งการแกว่งแขนทุกอย่างเนี่ยมันจะไปหน้าหลังหมด มุมหนึ่งเลยที่ถูกละเลยมากๆเนี่ยคือการบิดตัวแล้วก็การเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะรวม สองมุมเนี้ยนะครับมาบริหาร ด้วยกันเราดูว่าเออเรามาทำแล้วเนี่ยท่าเดียวครบเลยแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าซ่อมแซมนะครับส่วนที่เราละเลยกันไปมาดูท่าแรกกันก่อนแล้วกันก็เป็นการเคลื่อนที่ด้านข้างนะครับเพราะว่าเออถ้าใครไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยโอกาสที่มันจะเคลื่อนที่ไปด้านข้างเนี่ยไม่มีฉะนั้นกล้ามเนื้อสะโพกอาจจะไม่แข็งแรงนะครับก็อาจจะเกิดการไม่สมดุลได้เบื้องต้นนะครับให้ทำการก้าวขา ให้กว้างประมาณสองก้าวนะครับ แล้วก็ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าหลังจากนั้นนะครับให้ค่อยๆ เทน้ำหนัก มาอยู่ที่ขาข้างใดข้างข้างหนึ่งอ่าเราเริ่มมาจากทางข้างขวาก่อน แล้วพอเรายื่นขาไปเนี่ยทุกอย่าง alignment ยังเหมือนเดิมฉะนั้นตอนที่เราเคลื่อนที่มาเนี่ยจะเป็นลักษณะเอ่อ single leg squat ก็คือน้ำหนักมันลงอยู่ที่ขาเดียวอ่าแต่คือเวลาบางคนทำเนี่ยอยู่แค่นี้อ่าไม่ได้เทน้ำหนักไปอ่าหรือว่าแทงเข่าออกไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับพยายามรักษา alignment ให้ดีเราเริ่มจากท่านี้ก่อนลองทำพร้อมกันนะครับ สิบครั้ง
โค้ชเป้ง ชายหนุ่มร่างสูงรูปร่างสมส่วน สวมเสื้อยืดสีดำ มีโลโก้รูปตัว X ขนาดใหญ่อยู่กลางเสื้อ โค้ชเป้งยืนแยกขาออกจากกัน กว้างประมาณสองก้าว เก็บมือประสานกันไว้หลวมๆที่ระดับหน้าอก จากนั้นค่อยๆเอนตัวไปด้านขวา พร้อมกับย่อเข่าลง ยื่นไปด้านขวาเช่นกัน จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นกลับมาท่าเดิม แล้วย่อเข่าซ้ายไป ยื่นไปด้านซ้ายพร้อมกับเอนตัวไปด้านซ้ายด้วย
อ่าทีนี้ก็คือทำให้กล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ยเราแข็งแรงขึ้นอีกมุมหนึ่งเลยที่ผมจะแนะนำกันนะครับก็คือเป็นการบิดตัวเป็นการ rotation อย่างนี้นะครับอ่าเบื้องต้นเราทำเฉพาะช่วงบนก่อนนะครับปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าทั้งสองข้างแล้วก็ บิดอ่าเวลาเราบิดเนี่ยเราสามารถปล่อยส้นเท้าให้ข้างนี้ลอยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สลับกันไป บิดตัวด้านข้าง อ่าลองทำพร้อมกันนะครับ สิบครั้ง
โค้ชเป้งกางแขนออกด้านข้าง งอข้อศอกลงเล็กน้อย จากนั้นบิดตัวไปทางซ้าย พร้อมกับบิดขาขวา ให้เท้าขวาจิกลงกับพื้น ส้นเท้าเปิดขึ้น แล้วสลับบิดตัวมาทางขวา พร้อมกับบิดขาซ้ายมาทางขวาเช่นกัน ส้นเท้าซ้ายเปิดขึ้น
เวลาทำท่านี้พยายามหาจุดใดจุดหนึ่งมองนะครับแล้วก็ตามองตรงไปทางนั้นตลอดเวลาบิดไปเนี่ยก็จะได้ไม่เวียนหัวเพราะบางทีเราเออถ้าหันหน้าตามไปเลยเนี่ยเดี๋ยวรู้สึกมึนทีนี้ถ้าเราจะเอา สองท่านี้มารวมกันนะครับอ่าก็กางขากว้างๆก่อน หลังจากนั้นค่อยๆ เทน้ำหนัก พอเทน้ำหนักเนี่ยแล้วเรา บิดตัวนะครับเริ่มจากพับสะโพกน้อยๆก่อนนะครับเทน้ำหนักมา ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วก็บิดตัว นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันนะฮะสิบครั้งเหมือนกัน
โค้ชเป้งเริ่มจากยืนแยกขากว้างห่างประมาณสองก้าวแบบท่าที่หนึ่ง ส่วนแขนกางออกไปด้านข้างให้ฝ่ามือหันมาทางเราแบบท่าที่สอง จากนั้นบิดตัวไปทางซ้าย พร้อมกับย่อเข่าซ้ายลง ก้มหลังลงเล็กน้อย แขนขวาเลื่อนผ่านหัวเข่าซ้าย จากนั้นสลับบิดตัวไปทางขวา พร้อมกับย่อเข่าขวาลง ก้มหลังลงเล็กน้อย แขนซ้ายผ่านเข่าขวาไป
สิ่งสำคัญนะครับของของแขนเราเนี่ยคือเวลาเรายกแขนมาอย่างเงี้ย เวลาเราหมุนเนี่ยให้ให้พยายาม หมุนไปทั้งแผงถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยถูกยืดออกนะครับอ่ามีแนวตรงนี้ที่มันถูกดึงออกไปนะครับอย่าให้เกิดความรู้สึกที่ว่าเอองอแขนแล้วมันมาเจ็บอยู่ในข้อไหล่นะครับอ่าล็อกแขนไว้แล้วหมุนหมุนไปทั้งแผงอ่าสำหรับท่านี้เนี่ยสามารถทำเป็นประจำนะครับใช้เป็นท่า warm up หรือว่าท่าออกกำลังกายในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับก็จะช่วยให้ร่างกายต่างๆเนี่ยสมดุลนะครับเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวในมุมที่เราไม่ทำประสิทธิภาพการออกกำลังกายก็ดีขึ้นอาการออฟฟิศซินโดรมก็น้อยลงทำเป็นประจำนะครับเออหนึ่งเซตเนี่ยก็คือทำท่านี้ไปเลยนะครับสักเอ่อจนไม่ไหวคือรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันเมื่อยมันตึงละก็นับเป็นหนึ่งเซตทำอย่างน้อย สองถึงสาม เซตครับอาทิตย์ละอย่างน้อย สองถึงสาม วันทำเป็นประจำรับรองดีแน่นอนครับ